บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ป้าส้มให้ลุงขวัญช่วยตัดสางใบกล้วยที่อยู่สูงๆเนาะ ขนาดใช้เคียวที่มีด้ามยาวแล้วป้าส้มยังสอยไม่ถึงเลยค่ะ <laughs> เลยต้องขอแรงลุงขวัญมาช่วยสักนิดนึง ที่เหลือป้าส้มก็ทำเองค่ะ กล้วยกอนี้เป็นกล้วยน้ำว้าที่ยายผิวมาปลูกไว้ให้เมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะ ยายเห็นป้าส้มปลูกกล้วยเยอะเป็นแถวเป็นแนว ยายก็เลยอยากจะมาช่วยบ้าง เพราะว่าที่บ้านยายมีต้นกล้วยเยอะ ยายบอกว่าบ้านหนูยังไม่มีกล้วยแบบนี้ เดี๋ยวยายเอามาปลูกไว้ให้ ป้าส้มก็บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดการเอง ยายก็บอกว่าไม่เป็นไรยายอยากทำ แล้วสุดท้ายค่ะ ช่วงที่เราไม่อยู่ยายก็แอบมาขุดหลุมแล้วก็เอากล้วยมาปลูกไว้ให้2 หน่อที่เห็นนะคะ ฝีมือคุณยายผิว สาวน้อยวัย70ทีนี้มาเข้าเรื่องกันว่าทำไมป้าส้มต้องปลูกกล้วยเยอะขนาดนี้ มองไปทางไหนมีแต่ต้นกล้วยค่ะ ตกลงทำสวนกล้วยหรือเปล่า เปล่าเลยค่ะ ก็ก่อนที่เราจะมาลงมือทำสวนเนาะ เราก็ดูคลิป เราก็อ่านข้อมูล อ่านบทความ ใครๆก็บอกว่าให้ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง ป้าส้มก็เชื่อค่ะ เชื่อคนง่าย ก็ปลูกกล้วยก่อนเลย นับเป็นต้นไม้แรกๆที่เลือกเอามาปลูกเลยค่ะ หลังจากปรับพื้นที่เราก็สั่งหน่อกล้วยมาเลยค่ะ หลายสิบหน่อเลย กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ แล้วก็ให้คนที่เขามาส่งหน่อนั่นแหละช่วยปลูกค่ะ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวไปในด้านท้ายสวนค่ะ พอเขาโตมาก็อย่างที่เห็นเลย คิดว่าทำสวนกล้วยซะอีก ก็เยอะ พอเขาโตเขาแตกหน่อก็เยอะค่ะ มันก็เลยดูมองดูเป็นเหมือนสวนกล้วย แต่ความตั้งใจที่ปลูกคือปลูกไว้ใช้ต้นใช้ใบ ช่วยเก็บความชื้นค่ะเนี่ยค่ะ อย่างที่ป้าส้มทำอยู่เนี่ยคือตัดต้นเข้ามา ต้นเขาแตกหน่อเยอะเนาะ แต่ละกอนะเยอะไปหมดเลย เราไม่ได้ขุดออก เราก็ตัดเอาต้นมา แล้วก็มาสับสับสับ ใส่ลงไปใน คลุมโคนต้นไม้ที่เราปลูก โดยเฉพาะจุดเนี้ยระบบน้ำไม่ค่อยดีค่ะ น้ำไม่ค่อยถึง ป้าส้มก็ เอายางรถยนต์มา วางเป็นกรอบก่อน แล้วก็ เอาต้นกล้วยมาสับสับสับ ช่วยเก็บความชื้น ช่วยให้ความชื้นด้วย ช่วยคลุมไม่ให้ความชื้นระเหยเร็วด้วย โอ้ ลุงขวัญมาทำภารกิจค่ะ ป้าส้มบอกไว้ให้ช่วยตอนให้หน่อย ตอนมะเดื่อฝรั่ง ระหว่างที่ป้าส้มทำงานอยู่ตรงนี้ลุงขวัญก็ไปทำตรงนู้น ช่วยกันค่ะ ทีนี้มาเล่าเรื่องต้นกล้วยต่อเนาะ ป้าส้มก็ตัดต้นกล้วยมาแล้วก็มาสับสับสับใส่ใน วงล้อยางอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อช่วยเก็บความชื้น ช่วยให้ความชื้น เพราะว่าในต้นกล้วยจะมีความชื้นเยอะ เขาก็จะค่อยๆละลาย ค่อยๆสลาย ค่อยๆย่อย จนสุดท้ายเขาก็เป็นปุ๋ยไปในตัว อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักของการปลูกกล้วยของป้าส้ม ส่วน การได้กิน การได้เอาไปแบ่งปันเพื่อน การได้แบ่งนกกิน แบ่งยายผิวกินด้วย อันนั้นก็คือเป็นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ เราจะไปหวังจากกล้วยไม่ได้หรอก เพราะว่าบางทีเราไม่ได้อยู่เฝ้ากล้วยค่ะ เขาสุกเขาโรยเขาร่วงไปก็เยอะค่ะ ก็บอกให้ยายมา ดูดูบ้าง ถ้าสุกก็เก็บไปกินเลย บอกพี่ชาติด้วย พี่ชาติลูกชายยายค่ะ ก็แบ่งปันกันไป นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งป้าส้มก็ทำเหมือนกัน เอาต้นกล้วยมาก็สับสับสับ ช่วงนี้ป้าส้มก็สับใหญ่หน่อยค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เขา ย่อยเร็วเนาะ ก็คืออยากให้ค่อยๆปล่อยความชื้นออกมา เพราะช่วงนี้ความชื้นจากฝนก็ยังพอมีอยู่ ยังไม่ถึงขั้นเข้าหน้าแล้ง พอช่วงเข้าหน้าแล้งเนี่ยเราอาจจะต้องสับ ให้ย่อยกว่านี้เพื่อให้เขามีความชื้นปล่อย แล้วก็ให้เขาสลายเร็วๆ แล้วก็จะได้เอา กล้วยมาเติมอีกเรื่อยๆ นอกจากต้นกล้วยแล้วก็ใช้ใบกล้วยนะคะ ใบกล้วยป้าส้มจะใช้คลุมด้านบน เพื่อที่จะช่วยเก็บความชื้นช่วยไม่ให้เขาแห้งเร็ว อันนี้คือสิ่งที่ป้าส้มทำมาเรื่อยๆค่ะ จุดไหนที่น้ำไม่ค่อยถึงป้าส้มก็จะพยายามที่จะไปดูแลจุดนั้น แต่ว่าก็ทำได้ตามแรงที่มี เพราะฉะนั้นต้นกล้วยก็จะเหลือเต็ม เหลือนี่หมายถึงต้นกล้วยก็ยังอยู่ในกอแน่นเลยค่ะ ไม่ได้ตัดมาใช้งาน เพราะว่าเรามีแรงน้อยก็ตัดเท่าที่ใช้นี่แหละ ค่อยๆทำไปค่ะ สังเกตดูว่าต้นไหนที่เขาไม่ค่อยงาม ต้นไหนที่น้ำไม่ถึง ป้าส้มก็จะทำต้นนั้นก่อน ทำไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็ครบทั้งสวน ต้นไหนที่เขาโตแล้วเขาดูแลตัวเองได้แล้ว เราก็ปล่อยเขา เนี่ยค่ะ สับเสร็จแล้วก็ค่อยๆลำเลียงลงไป ส่วนวงล้อยางนี่คือ ซื้อมาครั้งเดียวใช้ประโยชน์ได้ยาวนานไม่ย่อยสลายค่ะ ป้าส้มชอบมากๆเลยวงล้อยางกับต้นกล้วยเนี่ย วงล้อยาง ช่วย ป้องกัน เครื่องตัดหญ้าด้วย ช่วยคลุมหญ้าด้วย ช่วยกันพื้นที่ไม่ให้หญ้าเข้ามารุกราน เพราะว่าพอโผล่หญ้าโผล่มาปุ๊บเราก็ถอนง่ายค่ะ แล้วก็ ช่วยไม่ให้ดินแห้งเร็วได้ด้วยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ พิสูจน์มาแล้วค่ะ มีล้อยางช่วยนี่ช่วยได้เยอะ แล้วก็เติมต้นกล้วยสับลงไปอีกนี่คือ ช่วยได้อีกมากเลยค่ะ เป็นปุ๋ยด้วย ต้นกล้วยนี่มีประโยชน์ทุกส่วน ตั้งแต่ เหง้า ตั้งแต่หน่อ ตั้งแต่ต้น ตั้งใบ หัวปลี ลูกอ่อน ลูกสุก กินได้หมดเลยค่ะ แม้กระทั่งต้นที่ตัดลูกไปแล้วก็ยังใช้ประโยชน์ได้อีก ดีจริงๆค่ะ อันนี้น้อยหน่าบิลิบ้าของป้าส้มที่ ไม่ได้ดูแลมานานนี่ป้าส้มมาเอาใจใส่เขาดูแล้ว มาดูกันนะว่าอีกสัก เดือนสองเดือนน้องจะงามขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวป้าส้มจะอัปเดตให้ดูค่ะ จุดนี้แหละ จุดนี้แหละ อีกสัก2 เดือนมาดูกัน นี่ค่ะ พอเราตัดต้นเข้าไปใช้ อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นผลก็คือกอกล้วยเราก็จะโล่ง เหลือไม่กี่ต้นเขาก็ไม่แย่งอาหารกันค่ะ เห็นไหมให้ประโยชน์ทุกทางเลย นี่อีกอย่างหนึ่งที่ป้าส้มนำมาใช้ก็คือเอาใบกล้วยทั้งใบอะค่ะ วางลงไปเลย วางคลุมหญ้ารอบๆต้นพริกต้นมะเขือค่ะ เพราะว่าเขาต้นเล็กๆเนาะเราก็วางแบบนั้นแหละ คลุมหญ้าไว้ สรุปว่าป้าส้มตั้งใจจะปลูกกล้วยให้ทั่วสวนค่ะ แรกๆก็ปลูกไว้ท้ายสวน หลังๆก็ปลูกกระจายให้ทั่ว เพื่อที่จะได้ ตัดง่ายๆ ใกล้มือค่ะ ไม่หนักเรา และสำหรับการทำสวนเฟสต่อไปป้าส้มก็จะเริ่มต้นด้วยต้นกล้วยเนี่ยแหละค่ะ ถ้ายังไม่ได้ปลูกอะไรเป็นเรื่องเป็นราว เราก็ปลูกต้นกล้วยทิ้งไว้ก่อน ช่วยดูแลดินไว้ในตัวค่ะ